สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โมบางกรวยเครื่องรางสายวัดหูช้างแท้100%นะคะ วันนี้แอดมินได้เหรียญนะคะ เป็นเหรียญของหลวงปู่กี๋วัดหูช้างค่ะ เป็นเหรียญปี 2513 นะคะ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งค่ะของหลวงปู่ ก็เหรียญนี้นะคะ สภาพสวยมากๆ คือสภาพแบบว่ายังมีกระไหล่เดิมนะคะ ยังอยู่นะคะ รายละเอียดคมชัดค่ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะเช่าบูชาสามารถสอบถามได้ค่ะที่เบอร์โทร 0969709842 นะคะ เหรียญนี้นะคะก็ได้มาเหรียญเดียวเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ หรือท่านใดจะขอชมรูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์นี้นะคะ 0969709842 ค่ะ ติดตามเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้100%นะคะ รับประกันแท้ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ